สวัสดีครับ ผม Pockpack นะฮะ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยน High Class นะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไปจุติไปเกิดใหม่นะครับ หลังจากที่เราเล่นคลาสหนึ่งและก็คลาสสองมาแล้ว จนเลเวล เก้าสิบเก้า นะครับ อ่ะ เงื่อนไขนะครับ มีอยู่ประมาณ สาม หลักใหญ่ๆ ก็คืออย่างที่หนึ่งเลยก็คือเลเวล เก้าสิบเก้า นะครับ จะมีแสงออกที่ลำตัวอย่างนี้นะครับ อย่างที่สองก็คือน้ำหนักนะครับ มาตรวจดูตรงนี้ครับ น้ำหนักจะต้องเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยที่ถ้ามีของต่างๆ เช่นพวกวิงที่มันเป็นน้ำหนักศูนย์ไม่เป็นไรนะฮะ พวกน้ำหนักศูนย์ทั้งหลาย ถ้าพกไว้ในตัวเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ ขอแค่มาเช็คตรงนี้ก็พอครับ ว่าน้ำหนักเป็นศูนย์นะครับ พวกอาวุธพวกอะไรก็ได้นะฮะ ที่เป็นน้ำหนักศูนย์เนี่ยพกมาติดตัวก็ได้นะครับ อย่างที่สามก็คือมีเงินติดตัวนะครับ เป็น หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นห้าพัน เซนี ไม่ขาดไม่เกินนะครับ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็มาที่เมืองจูโน่นะครับ เมืองจูโน่นะจะเป็นเมืองที่เราจะมาเปลี่ยนเป็น อ่า ไฮคลาสกันนะครับ และทีนี้วิธีการมานะครับ ถ้าใครไม่รู้เดี๋ยวเราไปดูกันในตอนนี้เลยนะครับ ดูแผนที่นะครับ การไปเมืองจูโน่เนี่ย เราจะต้องมาขึ้นเรือนะครับ ที่เมืองอิสลูดนะครับผมเมืองนักดาบนั่นเองนะฮะ ขึ้นเรือไปแล้วก็ไปที่เมืองนี้นะครับ อ่า จูโน่นะครับ เราก็ต้องขึ้นเรือไปนะครับ สถานที่ขึ้นเรือเนี่ยก็จะอยู่ทางขวามือข้างล่างนะครับ ขวาล่างของแมปนะครับ ให้เดินมานะครับ เดี๋ยวซูมก่อน อ่า บริเวณนี้นะครับ ขวาล่างนะครับ แล้วก็เดินมาตรงนี้ครับ แล้วก็คุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ Airship Staff นะครับ แล้วก็กดเลือกว่าขึ้น Airship ไปจูโน่นะครับ ลาเชลนะครับ ไปได้สองเมืองนะครับ ค่าโดยสารเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย เซนีนะครับ ก็ตกลงไปนะครับ แล้วขึ้นไป อ่า ตอนนี้เราก็มาอยู่บนเรือแล้วนะครับ เรือเหาะนะฮะ ในระหว่างที่อยู่เนี่ย พยายามสังเกตคำที่เขาบอกด้วยนะว่ามันจะถึงไหนแล้วนะครับ ตอนนี้เขาบอกว่ายินดีต้อนรับสู่ลาเชล อ่า แสดงว่าเพิ่งไปลาเชลมา เรือลำนี้นะ แล้วเขาก็จะบอกว่ากำลังออกเดินทางในไม่ช้านะครับ จุดมุ่งหมายเป้าหมายของเราก็คือเมืองจูโน่นะครับผม เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มันถึงที่เมืองจูโน่แล้วเลยละกันนะฮะ โอเคครับ หลังจากที่เราลงเรือมาแล้วนะครับ เรือเหาะมาแล้วให้เราเดินมาตามทางเรื่อยๆครับ อ่า เดินลงมาตามบันไดนะครับ แล้วก็ เข้าไปที่ ในนี้ครับ โอเค แล้วก็คุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ คุยเลยครับ กดรัวๆรัวๆเลยนะแล้วก็เดินมานะครับ มันจะพาเราออกมานะฮะ อ่า ทีนี้จุดหมายปลายทางของเรานะครับ จะอยู่ บริเวณซ้ายบนนะครับ ให้เราเดิน อ่า ตามทางไปเรื่อยๆฮะ มาทางขวาก่อนนะ แล้วก็ขึ้นนิดหน่อยฮะ แล้วก็ไปแถวตรงกลางๆครับ แล้วก็เดินขึ้นไปครับ โอเค อ่า เดินขึ้นมาเรื่อยๆฮะ เสร็จแล้วก็ซ้ายนิดนึง โอเค เสร็จแล้วก็จะมาถึงหน้าปากทางละนะครับ อ่า นี่คือวิธีการมานะครับผม เดี๋ยวเราเดินเข้าไปเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ต้องมีเงื่อนไขนะ เลเวลเก้าสิบเก้านะครับ น้ำหนักศูนย์ นะครับ มีเงิน หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นห้าพัน เจนี และอย่าลืมอัพ skill อะไรให้มันครบเรียบร้อยนะครับ skill point ต้องเหลือศูนย์นะครับ ไอ้พวกนี้เหลือนะครับ ให้มันเรียบร้อย ไป เดินเข้าไป warp เลยครับ เสร็จแล้วเดินไปซ้ายมือครับผม เดินไปทางซ้ายมือนะครับ อ่า เดินมาอีกครับ อ่า พอเห็น แบบนี้แล้วนะครับ เดินขึ้นมา ผิดทาง อ่า พอผ่านห้องมาแล้วเดินขึ้นไปข้างบนครับ โอเค เดินขึ้นมาเรื่อยๆครับ เดินขึ้นมาเรื่อยๆครับ เสร็จแล้วเราจะเจอกับนะครับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ ให้เรากดคุยกับเขาครับ อ่า ยินดีต้อนรับ โอเค เขาจะให้เราบริจาคเงินนะครับ ตามจำนวนนี้พอดีเลยนะฮะ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นห้าพัน เจนี กดไปเลยครับ กดบริจาคเลยครับ อ่า เงินเราก็จะเหลือศูนย์ละนะครับ เสร็จแล้วเดินขึ้นไปอีกครับ เดินขึ้นไปข้างบนครับ ไปคุยกับหนังสือครับ เดินคุยกับหนังสือ กดไปเลยครับ กดไปเรื่อยๆครับ มันก็จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับ ประวัตินะ ความเป็นมาวาไคลี่นะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วครับ ถ้าไม่มั่นใจกดอีกครั้งหนึ่งฮะ อ่า มันก็จะเป็นข้อความเดิมนะครับ เรียบร้อยนะฮะ คุยกับ พี ซี คุยกับหนังสือเสร็จ เดินลงมาสุดทางเลยนะครับ อ่า ง่ายนิดเดียวครับ เดินลงมาสุดทางเลยครับ ให้เราเดินไปทางเหมือนเป็นคุกใต้ดินประมาณนั้นนะฮะ เดินมาเรื่อยๆเลยครับ ถ้าใครมี backslide ก็ back มา อ่า เสร็จแล้วจะเป็น warp แบบนี้ครับ เดินเข้าไปเลยครับ วิธีการเดินนะครับ ให้เดินมาเรื่อยๆนะฮะ อันนี้จะเป็นทางธรรมดาไม่มีอะไรฮะ เดินมาเรื่อยๆครับ โอเค ในตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครเป็น knight เป็นอะไรเนี่ย มีขี่นกโกบิโก้นะ ยังขี่ได้อยู่นะ ยังขี่มาได้ อ่า พอถึงทางแบบนี้นะครับ ให้เราเดินมาเรื่อยๆครับ เดินมาเรื่อยๆครับ จนกว่าจะเจอทางสามแยกครับ จนกว่าจะเจอทางสามแยกครับ อ่า พอเจอสามแยกอย่างนี้แล้วนะครับ ให้เดินไปข้างหน้าสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม เสร็จแล้วจะเจอสามแยกนี้ครั้งให้เดินลงมา อ่า ให้เราเดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอทางสามแยกแบบนี้ครับ แล้วก็เดินลงมาข้างล่างนี้ครับ โอเค ถ้ามาทางนี้ถือว่าถูกต้องนะครับ ใครหาไม่เจอเนี่ยให้ไปสามแยกแบบเมื่อกี้นะ แล้วก็เดินลงมาข้างล่างนะครับ อ่า เดินอย่าไปเข้าวับนี้นะ ไม่ถูกนะ เราจะจุดหมายของเราคือตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ อย่าไปเข้าตรงนี้ด้วยนะ ตรงนี้อย่างเดียวนะครับ เสร็จแล้วเดินมาอีกครับ ให้เรามาคุยกับเครื่องจักรนะครับ มาตรงนี้ครับ ตามผมมา กดคุยตรงนี้เลยนะฮะ Heart off ก็ยังอ่านไม่ออกนะฮะ <laughs> กดเลยครับ อ่า ทีนี้เราก็จะมาถึง เมืองลอยฟ้าแล้วนะครับ ให้เราเดินตรงมาเรื่อยๆครับ ที่ตรงนี้นะครับที่มี เอ็น พี ซี เยอะๆเนี่ย เมื่อเราจุติเป็น High Class แล้วเนี่ย กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เรามาคุยกับอาชีพต่างๆ เราจะเปลี่ยนเป็น High Class นะครับ แต่ตอนนี้เราไปจุติใหม่ก่อนนะครับ ถึงจะมาคุยได้อีกครั้งหนึ่งอะเดินเข้ามาตรงนี้มาเราจะเจอกับวาไคลี่ครับ กดคุยเลยครับ อ่า ถ้าใครมีนกตอนนี้ ใครมีนกขี่โกบิโก้ มีรถเข็นอะไรถอดออกให้หมดก่อนนะครับ กดคุยไปครับ โอเค หนึ่ง สอง สาม อ่า เรียบร้อยครับผม ทีนี้เขาก็จะให้ cotton shirt มาตัวหนึ่ง แล้วก็จะนะครับ ส่งเรากลับเมืองนะครับ เรียบร้อยครับ อ่า ทีนี้เราก็ไปเก็บเลเวลตามปกติได้เลยนะครับ น้ำหนักมี ห้าสิบ แล้ว เพราะว่าเรามี อะไรเอ่ย เสื้อเชิ้ตมาตัวหนึ่ง ขอบคุณมากวาไคลี่ <laughs> โอเคฮะ ยังไงก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ นี่คือการจุตินะครับ เมื่อจุติมาแล้วเนี่ย ใน status point ของเราจะมี หนึ่งร้อย นะครับ เราก็อัพได้เลยนะครับ ใครเล่นสายอาชีพไหนก็อัพไปเลยฮะ แล้วก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวเก็บเลเวลไปเรื่อย เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแนะนำการมาเปลี่ยนอาชีพ High Class อีกครั้งหนึ่งที่เราต้องกลับไปเมืองนะฮะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ดู YouTube นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe ให้กับช่อง Pockpack เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ สวัสดีครับ